ดูเครือ เครือมันคุมมันก็เลยบ่งามนะคะ ไม่ได้เด็ด ลามไปถึงต้น อาร์ ทู อี ทู เลย มันบ่ไปคุ้มได้ยังไงพี่น้องพี่ อันบักใหญ่เครือบักใหญ่แหม นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเลนวิ่งนี่เขาสิวิ่งยาวเลยนี่ มันก็จะได้ยาวิเศษ กีฬาคือยาวิเศษนะคะ อีได้สุขภาพดีเพราะได้ย่างค่ะ เฮ็ดเป็นสวนสุขภาพเดินไว้เดิน ไว้ลู่วิ่งไว้เดินออกกำลังกาย ยามเฒ่ายามแก่เขาก็ต้องไปวิ่งไกล วิ่งข้างนอกก็ย่านรถค่ะพี่น้อง เราอันนี้เราตื่นตีสี่ตีห้าเราก็ เดินได้สวนเราเองนะคะ บ่ต้องไปย่านรถ รถวิ่งน้ำถนนหนทาง อันเขาก็ยังเฒ่าแล้วตาฝ้าฟางมันก็สิยากเลย เบิ่งเครือ อันบักใหญ่พี่น้อง ต้นไม้ก็ตายเบิดเท่านั้นแล้ว นี่ต้นยังอ่ะ ต้นบักเพกา อันนี้ต้นเพกาต้นกระถินต้นนั้น เพกาจะเลื่อยง่ายตัดง่าย ออกกำลังกายพี่น้อง นี่ละ ได้กวด เป็นที่ทางเดินไม่เดิน งานขาดแล้ว ขาดแล้วจ้า คอยเหตุคอยทำ ต้องเอาไฟมาจุดค่ะ ไฟมาจุด เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดใหม่หรือเราเวลาเราเดินเราจะเตะสะดุด หัวขมำได้ ลงบ่ เครือมันอันนั้นหลาย อุ๊บเดี๋ยว ต้นบักม่วง ลงบ่บัดนี้ ว้ายคือมัน เครือมันลั่งไว้ เอาสั่นก็เอามุมมาฟังพี่มันสิมุมบ่ ต้นบักม่วงแก้ว ครับ เครือมันหลายหลายเครืออยู่ให้หลาย ลั่งไว้ ขาดแล้วพี่น้อง โอ้ หนักเติบบ่ติ่งคิงเลย เครือมันลั่งไว้ เอาละ เดี๋ยวเรามาสังคายนาค่ะ นี่ ออกจากทาง อันนั้นต้น มันเบอรี่นะคะแล้วก็สะเดาหวานโอ้สะเดาหวานไหมพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ได้เงยขึ้นเบิ้ง สะเดาเป็นซ้อแล้วเดี๋ยวค่อยซูมให้เบิ้งเด้อ ว้าสิได้ขึ้นห้านตัวนี้ สะเดามัน บัดที่นี่มีมดเด้บัดนี้ เอาไว้เจอคลิปต่อไปค่ะมื้อนี้ คือสิได้เอาอยู่ นี่สะเดามันค่ะทุกคน มื้อแลงป่นปลา แจ่วปลากินกับสะเดาหรือบ่ก็ลาบค่ะลาบหมู เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอก อาร์ ทู อี ทู นะคะ แล้วก็เป็นตาดีโตนเนี่ยค่ะ บักม่วงแก้วเด้พี่น้องนี่ ต้นบักม่วงแก้วแม่ปลูกไว้ ต้น หญ้า คุ้มเบิดเดี๋ยวสิได้มาเฮ็ดอยู่ตอนแลงค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว ตัดได้สองต้นต้นเอเพกาต้นหนึ่งนี่ค่ะแล้วก็ ต้นกระถิน ดูเครือคุ้มโอ้ยคักหลายคักหลาย บ่ไหวดอกอีซอยเหลือต้นอันนี้ก่อน บักม่วง ข่อยเฮ็ดไว้สองกิ่งอยู่เด้ อีกกิ่งหนึ่งเดี๋ยว ข่อยต่อไว้โอ้นี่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  นี่ค่ะร้อยเชื่อมต่อเห็นบ่พี่น้อง เป็นอันนี้ต้นบักม่วงแก้วต้นใหญ่นี่ต้นบักม่วงแก้วอันกิ่งนี่กิ่งใหญ่มานี่เป็นอันบักม่วงลิ้นงูค่ะนี่ ข่อยอันลูกสาวข่อยมักข่อยก็เลยอันต่อเพิ่นไว้ต่อไว้ลิ้นลิ้นงูเนี่ยนะร้อยต่อ ต้นนี้มีสองพันค่ะ เป็นมะม่วงแก้วกับ ลิ้นงูนะคะ สองอัน โอ้ยสะสะอ่อนอัน บักสะเดาเด้อพี่น้องพุ่น ข่อยสิพาขึ้นไปเบิ่ง บักสะเดา ข่อยพาขึ้นไปเบิ่งเอ้ยถอดเกิบก่อน อึ๊บ ผู้ใดปีนต้นไม้บ่เก่งอย่าสุลอกเลียนแบบแม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้ะ แม่ใหญ่ใหม่มักปีนต้นสะเดาปีนต้นไม้ต้นไหล เพราะว่าแต่น้อยกะ จะปีนตลอดค่ะทุกคน พูน ดอกแม่สะอ่อนแต่หมดเบิง หมดสมเดี๋ยวข่อยสิ หมดสมค่ะพี่น้องหมดสม แล่นเรื่อยๆอยู่นี่ พี่ หมดสม เดี๋ยวข่อยมื้อแลงข่อยสิมาขึ้นเอาอยู่ ต้องเอาขี้เถ้าหรือว่าแป้งทาแป้งพร้อมค่ะพี่น้อง เบิ่งวาด สะเดากำลังกินค่ะพี่น้อง เต็มต้นเลย เต็มต้นเลยค่ะพุ่น เต็มต้นเลยสะอ่อนสะอ่อน สะเดามันค่ะซื้อมาปลูกไว้ ต้องตัดต้องฮ้อนค่ะเนี่ย พุ่นฟังพุ่นไปหลังคาหลังคาบ้านน้องเต้แล้ว เดี๋ยวที่ฮ้อนออกจากบ้านเพิ่นอยู่ บอกบอกเจ้าของเพิ่นไว้แล้ว หลานซ้ายบ้านหลานซ้าย ป๊าดสะอ่อน หลายคัก ตัดลงมาแล้วก็แจกพี่แจกน้องตัวพี่น้องเอ้ย ถ้าขยันก็บ่อดบ่อยากค่ะพี่น้อง ขยันก็ได้กิน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ